นี่คือหลวงปู่ทวดเนื้อเมฆพัตรนะครับ วัดใหม่อัมพรนะครับ สร้างพ.ศ. 2505 นะครับ พระองค์นี้คือพิมพ์หน้าทอนะครับพระหลวงปู่ทวดเนื้อเมฆพัตรพิมพ์นี้นะครับ ได้นำพิมพ์ของวัดช้างให้มาทำการถอดพิมพ์นะครับ และก็หล่อมานะครับ เป็นพระอีกรุ่นนะครับ ที่ค่อนข้างจะพิจารณาง่ายมากๆเลยนะครับ โดยเฉพาะพิมพ์พระเนี่ยถือว่าถอดติดคมชัดมากๆเลย โดยเฉพาะบัวเนี่ยคมจริง ๆนะครับ ลักษณะริ้วจีวรนะครับ หน้าพระนะครับ ถือว่าคมชัดมากๆเลยนะครับ เป็นพระองค์นะครับที่พิจารณาง่ายมากๆเลยนะครับ เห็นไหมครับ มีลักษณะหุ่นเทียนร้าวด้วย มีการซ่อมหุ่นเทียนด้วย ยิ่งทำให้พระพิจารณาง่ายนะครับ ลักษณะน้ำเดือดของเมฆพัตรเนี่ยจะด้านหลังเนี่ยถือว่าพิจารณาง่ายมากเลย ด้านหลังเนี่ยจะเป็นหลังอุ่มๆนะครับ จะเป็นหลังหลุมลึกเข้าไปนะครับ จะไม่เรียบนะครับสำหรับพระรูปหล่อหลวงพ่อเงิน วัดใหม่อัมพรเนื้อเมฆพัตรครับ เห็นไหมครับ เป็นพระองค์นะครับที่พิจารณาง่ายมากเลยโดย